นี่เธอรู้ทุกอย่างได้ไง
เราทุกคนนะคะต่างก็มีหมวกหลายใบค่ะ คนที่เราเป็น คนที่เราอยากจะเป็น คนที่เราไม่อยากเป็น นั่นก็คือแอนนั่นเองค่ะ เราทุกคนเนี่ยต่างผ่านมาในหลายสถานการณ์ ความเสียใจ ความไร้เดียงสา ความสุข ความต้องการ นั่นก็คือแอนค่ะ เราทุกคนนะคะผ่านมาในหลายบริบท การเอาตัวรอด การถูกรังแก การถูกดูถูก การต่อสู้ และนั่นก็คือแอนอีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงที่ใส่ชุดส้มๆเหลืองๆก็คือแอนทั้งหมดนั่นแหละ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดจะมา พูดเป็นบทวิเคราะห์ในหนังเรื่องใครคือแอนค่ะ
คืนนี้เราจะตาย ส่วนเธอคืนพรุ่งนี้
นี่เธอรู้ทุกอย่างได้ไงเนี่ย เธอเคยทำมาหมดแล้วเหรอ
เราทุกคนนะคะต่างก็มีหมวกหลายใบค่ะ คนที่เราเป็น คนที่เราอยากจะเป็น คนที่เราไม่อยากเป็น นั่นก็คือแอนนั่นเองค่ะ เราทุกคนเนี่ยต่างผ่านมาในหลายสถานการณ์ ความเสียใจ ความไร้เดียงสา ความสุข ความต้องการ นั่นก็คือแอนค่ะ เราทุกคนนะคะผ่านมาในหลายบริบท การเอาตัวรอด การถูกรังแก การถูกดูถูก การต่อสู้ และนั่นก็คือแอนอีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงที่ใส่ชุดส้มๆเหลืองๆก็คือแอนทั้งหมดนั่นแหละ
มีใครอยู่ข้างนอกบ้างอะ มีใครได้ยินไหม ที่นี่ที่ไหนอะ
โอ๊ยเงียบๆหน่อยโวยวายไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ไอ้พวกนั้นมันคิดจะมาเมื่อไหร่ก็มา
ที่มีบริบทที่แตกต่างกันค่ะ แล้วเขาก็พยายามรวมเพื่อหาทางออก ก่อนจะพบว่าสุดท้ายเนี่ยแอนตัวจริงก็คือสองคนสุดท้าย แอนที่ฆ่าตัวตาย นั่นคือแอนตัวจริง เพราะจิต ใต้สำนึกนะคะ เธอเนี่ยอยากตายมากกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ ตามเหตุการณ์ในชีวิตจริงของแอนที่เกิดขึ้นจริง และก็แอนเวนดิโก้นะคะ คือจุดประสงค์ของการทำลายแอนทั้งหมดค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีแอนบนโลก เวนดิโก้เนี่ยเกิดจากความทรงจำที่พ่อของเธอชนกวางตายนะคะ แล้วก็เห็นการตายของกวางต่อหน้า มันก็เลยอาจจะเป็นภาพจำที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเธอ ส่วนการเป็นเวนดิโก้เนี่ยก็คือการเอาตำนานมาเสริม เพื่อจะสนับสนุนการไร้ตัวตนของแอนนั่นเอง ถ้าคิดแบบอุปมาก็คือเวนดิโก้เนี่ยมันกินเนื้อคนไง การฆ่าให้ตายและกินเนื้อเนี่ยก็เท่ากับว่าหายไปแบบไร้ร่องรอยอะไรแบบนี้ก็น่าจะหมายถึงแบบนี้มากกว่า การฆ่าแล้วทิ้งให้เป็นศพนั่นเอง
คุณแอนมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครไงล่ะ
ส่วนแอนโทนีที่มาช่วยก็คือแอนอีกอะแหละ ก็คือแอนที่เล่นเกมอะเหมือนแอนเล่นเกม Resident Evil 7 แล้วเจออีธานอะไรแบบเนี้ย พอดูจากภาพบรรยากาศที่เกมที่เธอเล่นนี่มัน Resident Evil 7 ชัดๆเลยนะ ส่วนหมอโรคจิตนะคะ ก็คือแอนเนี่ยเขาก็สร้างตัวตนว่าเป็นใครสักคนเพื่อมารับฟังเพื่อเข้าใจเพื่อช่วยเหลือ พยาบาลที่ฉีดยาและกักขังเธอก็คือแอนอีกแหละค่ะ เป็นตัวตนแบบที่กดให้ตัวเองเนี่ยให้อยู่ในตามธรรมเนียมปฏิบัติหรือค่านิยมในสังคมนั่นแหละ องค์ประกอบที่เกิดขึ้นใน ที่ของแอนตรงนี้นะคะ มันมาจากความทรงจำของแอนตัวจริงทั้งหมด การเป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็คือแอนเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเอง ชุดที่ใส่นะคะก็จะมีความผสมระหว่างคนไข้ด้วยยูนิฟอร์ม เชือกที่มันจะเหมือนเชือกถักๆเนี่ยอาจจะหมายถึงเชือกที่ไว้มัดผู้ป่วยแบบ โรคจิตอะ เฉดสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกเสมือนถูกกักขัง ในภาพยนตร์อะ หน้าตาอาคารมองจากดาดฟ้าคือมันเหมือนแบบเป็นเรือสำราญอะมันหมายถึงความสุขนะ ที่แม่เนี่ยเอาโบรชัวร์ท่องเที่ยวมาให้เธอดูนะคะ เดินผ่านกองถ่ายเนี่ยก็คือ พยายามจะนึกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง หน้าตาของแอนที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือคนที่เธอเนี่ยอยากจะเป็นและคนที่เธอติดตามใน IG อะค่ะ ภาพกวางและเวนดิโก้เนี่ยก็เกิดจากภาพจำในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพ่อ แล้วก็สุดท้ายนะคะแอนที่เหลือเนี่ยโดดตึกตายก็คือภาพที่เกิดขึ้นจริงสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเรื่องราวใน Fate of Anne ค่ะแต่โดดคนเดียวไม่มีหมอนะเพราะหมอก็คือแอนอีกตัวตนหนึ่ง
ถ้าเราทำไม่เหมือนเดิมผลลัพธ์ก็จะไม่เหมือนเดิม
นี่ไม่ใช่เวลาจะเล่นบทเป็นคนดีเว้ย
แอนเนี่ยก็คือคำตอบที่ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เป็นแอนหมดนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีอารมณ์แล้วก็มีความหลากหลายในชีวิตเราเนี่ยอาจจะชอบอยู่เงียบๆแต่หน้าที่เนี่ยผลักให้เราเนี่ยไปเจอผู้คนค่ะเราเนี่ยอาจจะมีรสนิยมอีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับในอีกกลุ่มหนึ่งเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะยอมรับตัวตนของเราได้แค่ไหนแล้วก็จัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างไรค่ะ เราเป็นเราสังคมคือสังคมจัดการตัวเราให้เหมาะกับสภาพสังคมรักษาสถานะแต่ยังมีความเป็นตัวเองคือคำตอบของแอนในตัวเราที่พึงจะมีนะคะมากกว่าจะเลือกที่จะโดดตึกตายแล้วไปวิ่งหนีเวนดิโก้ในความคิดความทรงจำและการจำลองโลกและเรื่องราวใหม่ขึ้นมา บางทีไอตัวที่ไล่เราเนี่ยอาจน่ากลัวกว่าแอนที่เป็นเวนดิโก้ของเราอาจจะเป็นยีราฟก็ได้ไงใครจะไปรู้นะคะ เกร็ดเพิ่มเติมค่ะ เราจะมาพูดถึงเวนดิโก้กันค่ะ เวนดิโก้นะคะ ก็จะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์กึ่งสัตว์ ตัวจะผอมจนเห็นกระดูกนะคะ มีผิวหนังซีดเหมือนศพ แล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลออกมาตลอดเวลา ตาลึกโบ ริมฝีปากแห้ง มีเขี้ยวยาว แล้วก็มีลิ้นเนี่ยที่สามารถตวัดไปมาได้ กลิ่นตัวของเวนดิโก้นะคะ จะเหมือนซากศพที่เน่าเปื่อยค่ะซึ่งเวนดิโก้เนี่ยสามารถโตขึ้นได้ด้วยการกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารค่ะ แล้วก็มีความเชื่อกันว่านะคะเวนดิโก้เนี่ยสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ ทำให้เกิดพายุหรือความหนาวเหน็บ เพื่อให้คนเนี่ยอดอยากและพวกมันนะคะ ก็จะได้ล่าแล้วก็สังหารเหยื่อของพวกมัน ยิ่งมันเนี่ยกินมนุษย์มากเท่าไหร่ เวนดิโก้นะคะ ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัฐก็ขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ต้องเป็นตัวจริง ถึงจะรอดไปจากที่นี่
เราฝันว่าเราหนีออกไปจากมันได้แล้วอะแต่มันก็ตามเรากลับมา